กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ พูดถึงเรื่องของการเป็นสิว สิ่งหนึ่งที่เขาทิ้งเป็นของที่ระลึกเอาไว้ให้ก็คือรอยดำหรือบางทีรอยที่เป็นแผลเป็นเล็กๆจากการเป็นสิวเราต้องดูแลไง
ใช่ค่ะ รอยแผลเป็นจะเยอะ ค่ะ นี่แหละค่ะอาจารย์สำคัญที่สุดเลยค่ะ
ครับ
วัยรุ่นส่วนมากเนี่ยชอบแกะใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีสินค้าใหม่นะคะแล้วเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์เลยนะคะนั่นก็คือสกาเจลค่ะอาจารย์
อืม ครับ ครับ
ค่ะตัวนี้จะ work มาก
ฮะ
แล้ววันนี้มันจะมีงานวิจัยเลยนะคะอาจารย์สารสกัดจากเมือกหอยทากซึ่งเราใส่ไปในนี้
ครับ อืม ครับ
มันจะช่วยดูแลกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้เยี่ยมมากเลยค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นรอยที่เขาเป็นแผลเป็นใช่ไหมคะรอยนูนใช่ไหมคะมันจะตื้นขึ้นเลยค่ะอาจารย์
ครับ
แต่สกาเจลของเราจะเติมสารอีกตัวหนึ่งก็คือสารสกัดจากหอมแดง
ครับ
ตัวนี้จะฆ่าเชื้อแบคทีเรียช่วยด้วย
อืม
นะคะแผลก็จะหายเร็วขึ้น
ครับ
นะคะสิ่งสำคัญในนี้ก็คือเราจะเติมสารเพิ่มความชุ่มชื้น
ครับ
เพราะฉะนั้นส่วนมากที่ใครใช้ รอยแผลเป็นเขาจะเรียบเนียน
ครับ
แต่อิทธิพลของเมือกหอยทากนะอาจารย์
ครับ
มันจะทำให้หน้าวาวหน้าเนียนได้ด้วย
เพราะฉะนั้นเรียกว่าครบวงจร
นะคะ ครบเลยค่ะสำหรับความสวยงาม
ล้างหน้าให้สะอาดควบคุมความมันให้ดีบำรุงผิวให้เป็นมีรอยแผลเป็นก็แต้มรักษามีสิวก็มีครีมแต้มสิว
ค่ะ ค่ะ แต้มซะค่ะ ใช่ค่ะ
เอาแหละเบื้องนอก
ค่ะ
นะเขาเรียกว่าเบื้องนอกภายนอกเนี่ยนะ
ภายนอกเนาะค่ะ ค่ะ
เราดูแลไปเรียบร้อยเราต้องดูแลจากภายในด้วยไหมสำหรับคนที่ อยากลดโอกาสการเกิดสิว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไงครับพี่
คือสิวเนี่ยถ้าเราเข้าไปศึกษาจริงๆมันมาจากหลากหลายสาเหตุใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ การกิน
การกินการนอนหลับพักผ่อนนู่นนี่นั่นเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่คัดมาผลิตภัณฑ์2รายการนะคะ
นอนน้อย ครับครับ ครับ
สำหรับดูแลจากภายในค่ะซึ่งตัวนี้ก็คือจตุชะของเรานะคะซึ่งตัวนี้จะมีงานวิจัยเลยโดยคุณสมบัติของชา
ครับ ครับ
จะทำให้ผิวแข็งแรงค่ะอาจารย์
อืมครับ
จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเราดี
อืม
นะคะและ
เราเป็นชาถึง4ชนิดเลยนี่
ใช่
ครับ
นะคะโดยนี้จะหอมอร่อยด้วยนะคะมีรสชาติที่หอมอร่อย
ครับ ครับ
นะคะชงรับประทานง่ายๆดื่มง่ายๆได้ทั้งวันอย่างนี้นะคะซึ่งถ้าเราเติมตัวนี้ไประบบร่างกายเรานะคะเสริมภูมิต้านทานได้
ครับ ครับ
ผิวพรรณเราแข็งแรงขึ้น
ครับ
สิวก็จะหายไวขึ้น
ครับ
นะคะริ้วรอยหรือรอยดำก็จะหายไวขึ้น
มันเหมือนกับการใช้ชีวิตนะฮะพี่จินเรากำลังเล่าว่าการดูแลจากภายในมันก็คือวิถีชีวิตของเราก็มีผลต่อการทำให้เกิดสิวแต่การใช้ครีมพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นการดูแลรักษาป้องกันแต่การใช้ชีวิต
ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ ข้างนอกค่ะ
ทานอาหารที่ไม่มันจัดจนเกินไป
อืมใช่ใช่ค่ะ
พักผ่อนให้เพียงพออย่างชาเนี่ยแน่นอนคนจีนเขาดื่มแทนน้ำเขาบอกว่ามันล้างความมันในร่างกายได้อันนี้คือ
ค่ะ อืมใช่ใช่ใช่
เขาก็เล่ากันมาเป็นตำนานนะฮะท่านผู้ชมเขาบอกว่าเวลากินของมันกินชาเข้าไปแล้วอันนี้มันมีสารจากอูหลงด้วยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
มันก็เลยช่วยชะล้างความมันเวลาเราทานอาหารมันๆเข้าไปครับนอกนั้นเป็นอะไรฮะ
มันจะช่วยได้ ทีนี้ส่วนมากคนเป็นสิวเนี่ยเขาจะทิ้งรอยดำ
ครับ
ซึ่งรอยดำบางทีถ้าทิ้งนานๆไปมันจะลึกใช่ไหมคะอาจารย์ถึงผิวชั้นในเราก็จะแนะนำเกฟซีอีค่ะ
ครับ สารสกัดจากเมล็ดองุ่น
ค่ะ จากเมล็ดองุ่น
ครับ
ซึ่งมันจะมีงานวิจัยชัดเจนว่า
ครับ
เขาจะรักษาฝ้า
ครับ
นะคะจริงๆรอยดำไม่ใช่ฝ้า
อืม
แต่ถ้าทิ้งไว้นานๆไปใช่ไหมคะมันก็จะมีโอกาส
ครับ ครับ
ถ้าเราเติมตัวนี้ไปซะนะคะที่จะดูแลข้างใน โอกาสของการรักษารอยดำจะหายเร็วมากนะคะอาจารย์
ครับ
จากประสบการณ์ของพี่เนี่ยสัปดาห์หนึ่งหรือ2สัปดาห์เนี่ย รอยดำเขาจะจางหายไปได้เยอะมากค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นพูดถึงการดูแลต้องดูแลให้ครบด้วย
ค่ะ ครบค่ะ
นะครับเอาล่ะผมถามวิธีการปิดการขายบ้างพี่จินมีเทคนิคไหม
ค่ะ
จากประสบการณ์ในภาคสนามว่าจะทำยังไงให้เขา
ค่ะ
ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราการปิดการขายมีประโยคไหนเป็นประโยคเด็ดไหมฮะที่อยากจะแนะนำ
ค่ะ คือเราต้องดูผู้มุ่งหวังว่าเขากังวลแค่ไหนค่ะอาจารย์
ครับ
ความกังวลเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เราจะนำเสนอผลิตภัณฑ์
ครับ
ถ้ากังวลน้อยๆไม่เป็นอะไรมากเราอาจจะเติมให้ชิ้น2ชิ้นให้ทดลองก่อน
ครับ
แต่ถ้ากังวลมากทิ้งไว้นานและหนูอยากรักษาหายเร็วๆพี่มีเป็นชุดไหมอย่างนี้นะคะเราก็จะตอบโจทย์เป็นชุดให้เขานะคะแต่การตอบโจทย์เป็นชุดเราก็ต้องดูผิวเขาด้วยนะคะอาจารย์
อืม ครับ ครับ
ว่าผิวเขาจะใช้อะไรได้บ้างนะคะเขาจะใช้ยังไงขั้นตอนการใช้ยังไงเมื่อมีผลิตภัณฑ์4-5ตัวเพิ่มขึ้นเราต้องแนะนำวิธีการใช้แล้วค่ะ
ครับ
อันนี้ก่อนนะอันนี้หลังนะอันนี้ทาแบบไหนอย่างนี้นะคะอาจารย์ค่ะ
การแนะนำขั้นตอนจะทำให้เขามีความรู้สึก จูงใจในการจะซื้อมากขึ้นเช่นเหมือนผมอะล้างหน้าอย่างเดียวผมก็ต้องอยากได้ตัวแต้มด้วยตัวแต้มเสร็จผมมีรอยดำผมก็อยากใช้ด้วยโทนเนอร์ผมก็อยากจะใช้
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
การแนะนำของเราจึงเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับในการทำให้เขามั่นใจว่าเรากำลังอธิบายในสิ่งที่ถูกต้องตามหลักการแพทย์นะครับเราสามารถเชื่อมโยงผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เนี่ยไปสู่ผลิตภัณฑ์รายการอื่นๆของ
ค่ะ
Giffarine ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ครับ
อย่างน้อยๆเนี่ยคนเป็นสิวเขาต้องมีเพื่อนที่เป็นสิวค่ะอาจารย์
อ๋อ
โอ้เขาก็จะไปแนะนำเพื่อนเขาเขาบอกเพื่อนหนูเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราก็ได้มีลูกค้าเพิ่มเติมนะคะแต่เมื่อสิวเขาหายเขาจะมีรอยดำเราก็ดูแลต่อ
ครับ ครับ ครับ
หลังจากนั้นเขาอยากบำรุงเราก็จะมีผลิตภัณฑ์บำรุงเพิ่มเติมไปอย่างนี้นะคะค่ะ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่อยๆเป็นค่ะ
ยอดธุรกิจจากกลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลเรื่องสิวเป็นยังไงบ้าง
เวลาเราลงภาคสนามเนี่ย10คนนะอาจารย์
ครับ
เป็นสิวมาแล้ว7นะคะ
โอ้
มาเลยแบบนี้เลยค่ะ
ดูเป็นเรื่องที่คุยกับใครก็โดน
ค่ะ แต่ว่าสิวเนี่ยเขาจะเป็นสิวเกิดจากอะไร ก็ค่อยคุยกันใหม่อีกที
ครับ ครับ
เยอะมากค่ะอาจารย์
10คนมีเรื่องสิวซะ7
เยอะมาก
ดังนั้นโอกาสคุยง่ายขึ้นแล้วไม่ต้องไปกลัวเลยว่าเอ๊ะจะคุยเรื่องอะไรดี
ค่ะง่ายขึ้น ค่ะ
นะเพราะเรารู้แล้วว่าเขากังวลใจเรื่องนี้
ถ้านักธุรกิจเรียนรู้เรื่องสิว
ครับ
ที่มาที่ไปของสิว สิวเกิดจากอะไรบ้าง ลักษณะสิวเป็นแบบไหนบ้างนะคะ
ครับ
ยอดเยอะค่ะ
ครับเอาละครับท่านผู้ชมเรื่องสิวๆแต่กลับกลายเป็นเรื่องที่ก่อให้เกิดรายได้จำนวนมหาศาลฟังเคล็ดลับดีๆจากคุณจินตนาไปแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ